สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทุกท่านอยากรู้บ้างไหมคะว่าช่วงนี้ดวง การเงินของเราเป็นยังไงเราจะมีโอกาสมีโชคลาภบ้างไหมนะคะวันนี้ MOR_RIN นะคะก็เลยมีไพ่นะคะ มาให้เลือกนะคะ เป็นการแรนดอมนะคะการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรือว่าอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะลองมาดูว่าดวงการเงินของคุณช่วงนี้จะมีโอกาสมีโชคลาภนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาบ้างหรือไม่นะคะการทำนายนะคะจะเริ่มส่งผลตั้งแต่วันที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะแรนดอมนะคะเลือก ไพ่ในใจให้คุณตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่จะเลือกนะคะ เป็นกำลังใจให้ MOR_RIN โดยการกดถูกใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์นะคะมีไพ่มาให้เลือกอยู่ 3 ใบด้วยกันนะคะนี่คือไพ่ใบที่1ไพ่ใบที่2แล้วก็ไพ่ใบที่3นะคะ เดี๋ยวจะให้เวลาทุกคนนะคะในการเลือกไพ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปเฉลยให้เลยนะคะส่วนมากลูกค้า เป็นคนค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะไม่อยากรอนานนะคะ หวังว่าทุกๆท่านนะคะคงจะเลือกไพ่ ได้แล้วนะคะเลือกเลขอยู่ในใจแล้วนะคะว่าเราชอบเลขตัวไหนนะคะย้ำอีกครั้งนะคะเป็นการแรนดอมนะคะการทำนายอาจจะตรงกับดวงชะตาของคุณหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะลองดูว่า สำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบแรกนะคะ ช่วงนี้นะ การเงินของคุณค่อนข้างติดขัด คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือมีเหตุที่จะต้องใช้เงินด่วน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนและต้องใช้เงินทันทีฉะนั้นช่วงนี้ให้คุณใช้เงินด้วยความระมัดระวังนะคะถ้าถามในเรื่องของดวงโชคลาภตอบเลยนะคะว่าไม่มีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะ วงล้อแห่งโชคชะตานะคะ ดวงของคุณ อาจจะมีโชคลาภ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาที่เราทำมานะคะว่าที่ผ่านมาเราทำบุญมากน้อยแค่ไหน คุณมีโอกาส ได้รับมรดก มีโอกาสได้ที่ดินหรือมีความสำเร็จความสมหวังดังที่คุณ ปรารถนาถามในเรื่องของโชคลาภถามว่ามีโอกาสไหม ถือว่ามีโอกาส 50-50 สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะ ว้าว คุณมีโอกาสนะคะ มีโชค ถูกหวย มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีโอกาสร่ำรวยนะคะสำหรับทุกท่านที่เลือกไพ่แล้วนะคะ ถ้าคุณคิดว่านี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ ขอให้คุณน้อมรับการทำนาย ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของการเงินดังที่คุณต้องการ ขอให้คุณมีโชคลาภ เมื่อได้แล้วอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับการกดแชร์ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ